วันพั้นแมนหมัดที่ 140 หินกับเพชร คลิปนี้เป็นการสรุปเนื้อเรื่องวันพันแมนในหมัดที่ 140 เท่านั้นครับ เป็นการสรุปแบบสั้นๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกคน รับทราบกันแล้วนะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า คลิปหน้าปกในตอนนี้เป็นรูปของกระบองเหล็กมีคำพูดเล็กน้อย ก็มาดิครับข้าอยู่ตรงนี้ไง หมัดที่ 140 หินและเพชร คิงได้พาทาเลโอนั้นออกห่างจากสนามรบเพื่อไม่ให้ทาเลโอได้รับอันตราย แต่ก็ดูเหมือนว่าทั้งสองคนได้มาเจอกับอะไรบางอย่าง มันเป็นเงาเรือนลางและมีภาพของใครบางคนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง คิงก็ได้คิดในใจ เจ้าสิ่งนี้มันคืออะไรกัน ส่วนอีกทางด้านหนึ่งก็คือกระบองเหล็กที่กำลังวิ่งเข้ามายังสนามรบ เมื่อเขาวิ่งตามถนนมาและถึงบริเวณนี้ก็ได้เจอกับภาพเลือนลางเช่นเดียวกัน กระบองเหล็กนั้นเห็นเงาเลือนลางอีกทางด้านหนึ่ง เขาจ้องมองอยู่นานไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ กระบองเหล็กก็คิดในใจเช่นเดียวกัน ไอ้เจ้านี่มันคือเชี่ยอะไรกันวะเนี่ย ทั้งสองฝ่ายนั้นไม่รู้ว่าอีกฝ่ายคือใคร ก็เลยพยายามเดินอ้อมกับสิ่งนั้น แต่พวกเขาเดินมาถึงจุดจุดหนึ่ง ก็ได้เห็นฮีโร่กระโจมออกมาชาใครอยู่ตรงนั้นน่ะ กระบองเหล็กก็ถึงกับตกใจตั้งท่าที่จะต่อสู้ โอ้โหโหโหทุกคนต่างตกใจ เพราะคนที่อยู่ต่อหน้านั้นไม่ใช่มนุษย์ประหลาด กระบองเหล็กก็ได้ถามไป เดี๋ยวเดี๋ยวพวกแกคือใครอ่ะ ส่วนเหล่าฮีโร่ที่กระโจมออกมานั้นก็หันไปทั้งสองด้าน ก็ได้เจอกับคิงและกระบองเหล็ก ส่วนทางด้านคิงก็ทักกระบองเหล็กไป อ๋อ กระบองเหล็ก และพวกแกเป็นใครอ่ะ และภาพก็ตัดมาในตอนที่ทุกคนนั้นรู้จักกันแล้ว ฟุโตชิฮีโร่คลาสซีลำดับที่ 66 ก็อธิบายว่าสิ่งนี้มันคืออะไร สิ่งที่คิงกำลังเห็นอยู่นี้มันก็คือโล่กำบังควอนตัม มันมีคุณสมบัติเป็นภาพเคลื่อนไหวหรือภาพลวงตา ตั้งแต่ที่ถนนมันทรุดตัวลง พวกเขาก็ติดอยู่ที่นี่ และอีกอย่างหนึ่งพวกเขาไม่สามารถติดต่อกับเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยได้ เนื่องจากกลัวว่าจะมีความเสี่ยงว่าจะถูกระบุตำแหน่งนั่นเองแต่ก็ดูเหมือนว่าคิงไม่ได้สนใจอะไร เพราะคิงนั้นเมื่อได้เห็นคุณสมบัติสิ่งนี้ก็คิดในใจ ถ้าหากเขานั้นสามารถยืมสิ่งนี้ไปได้ เขาก็จะสามารถเผ่นแนบได้อย่างสบายใจ เป็นภาพเล็กๆที่พวกเราเห็นคิงกำลังหนีอยู่ จินตนาการของคิงมันลึกล้ำเสียเหลือเกิน ในระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้น วากันมะที่หลบซ่อนตัวอยู่ในรถก็กระโจนออกมา และก็ตะโกนชื่อของทาเลโอ ทาเลโอ นายยังปลอดภัยอยู่หรือนี่ ทาเลโอเมื่อหันไปเจอก็เห็นวากันมะ ก็พูดตอบกลับไป วากันมะ นายยังปลอดภัยอยู่เหรอ วากันมะก็ตอบกลับนายก็เช่นเดียวกันนี่หลังจากนั้นทาเลโอก็เริ่มจะร้องไห้ส่วนวากันมะก็ปลอบครับภาพที่เรากำลังเห็นนั่นก็คือเพื่อนรักสองคนที่ผจญภัยมาด้วยกันเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาด้วยกันพลัดพรากกันมาและการได้มาเจอกันในครั้งนี้ทำให้สองคนนี้รู้สึกดีใจเป็นอันมากส่วนทางด้านของคิงก็หันไปคุยกับกระบองเหล็กกระบองเหล็กคุณไม่ได้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเหรอส่วนทางด้านกระบองเหล็กก็อธิบายให้กับคิงฟังหลังจากที่เขาได้รับข้อความเป็นบอดี้การ์ดก็เจอเรื่องใหญ่นิดหน่อยและกระบองเหล็กก็ถามคิงกลับไปเชิงน้อยใจเล็กน้อยคุณคิดว่าฉันเป็นได้แค่ผู้ป่วยติดเตียงอย่างนั้นเหรอทางด้านของวากันมะที่ยืนคุยอยู่กับทาเลโอก็ได้อึ้งกับอะไรบางอย่างเขานึกอะไรออกและหลังจากนั้นเขาก็เขย่าตัวของทาเลโออย่างแรงแล้วก็ถามไปว่าจักรพรรดิเด็กล่ะจักรพรรดิเด็กเขาไปช่วยนายเอาไว้ใช่ไหมใช่หรือเปล่า ทาเลโอก็รีบตอบกลับไปทันที ไม่ใช่เลยคุณลุงเป็นคนช่วยฉันเอาไว้น่ะหลังจากนั้นคุณคิงก็เข้ามาช่วยผมอีกทีเมื่อวากันมารู้ว่าจักรพรรดิเด็กไม่ได้เป็นคนช่วยทาเลโอออกมาก็หันไปคุยกับคิงคุณคิงครับคุณคิงคุณกระบองเหล็กด้วยโปรดกลับไปช่วยจักรพรรดิเด็กด้วยครับเขาว่ากลับไปที่ซ่อนอีกรอบเพื่อจะไปช่วยทาเลโอครับได้โปรดเธอได้โปรดกระบองเหล็กก็จ้องไปที่หน้าของวากันมะแล้วก็พยายามนึกว่าเคยเห็นวากันมะที่ไหนและเขาก็นึกออกใช่แน่มันต้องใช่แน่ๆเจ้าเด็กที่เอาอาหารกลับคืนไปในสายพานที่ร้านชูชีนั่นเอง ไอเด็กเวรนั่นในระหว่างที่กระบองเหล็กยืนมองหน้าวากันมะอยู่ก็มีเสียงดังขึ้นคุณกระบองเหล็กฮีโร่สองคนได้เข้ามาก้มคำนับต่อกระบองเหล็กฮีโร่ทั้งสองคนนี้เคยถูกกระบองเหล็กช่วยเอาไว้ในตอนที่ตะขาบอาวุโสบุกเมืองเมื่อกระบองเหล็กเห็นก็ได้ห้ามทั้งสองคนเอาไว้เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ดีไม่ดีอยู่ต่อหน้าเด็กไม่เอาหน้าไม่เอาฮีโร่ทั้งสองคนมาขอบคุณและพูดถึงบุญคุณที่กระบองเหล็กเคยช่วยชีวิตเอาไว้และพวกเขานั้นอยากจะตอบแทนพระคุณของกระบองเหล็กนั่นเองส่วนกระบองเหล็กก็บอกกับทั้งสองคนไปว่าเมื่อถึงเวลาจะได้ทดแทนพระคุณอย่างแน่นอนฮีโร่ทั้งสองคนก็ตอบรับได้ครับผมตรงนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับแต่มันอยู่ในเรื่องนั่นก็คือภาพของคิงและก็มีข้อความชี้ไปที่คิงครับอาจารย์วันเขียนบท nerf คิงนิดหน่อยครับนั่นก็คือมีลูกศรชี้ไปที่คิงแล้วก็บอกว่าผู้ชายที่ไม่เคยทดแทนพระคุณเอหมายความว่าไงใครนะที่มีบุญคุณกับคิงและคิงไม่ได้ตอบแทนเขานึกไม่ออกเลยครับ ส่วนทางด้านกระบองเหล็กก็หันไปคุยกับฮีโร่ทั้งสองคนถามว่าพวกเขาไม่ได้อยู่โรงพยาบาลเช่นกันเหรอส่วนทั้งสองคนก็บอกว่าใช่เขาเคยอยู่โรงพยาบาลแต่หลังจากพวกเขาดีขึ้นพวกเขาก็มารวมตัวกับเหล่าฮีโร่หลังจากนั้นสถานการณ์มันก็ไม่ดีครับทั้งสองคนนั้นต่อสู้ไม่เก่งให้แต่คนอื่นนั้นช่วยเหลือหลังจากที่สถานการณ์นั้นมันแย่ลงและพวกเขาก็รู้สึกว่าพวกเขานั้นกลายเป็นตัวถ่วงพวกเขาได้เห็นสถานการณ์การต่อสู้แล้วยิ่งมั่นใจเลยว่าระหว่างพวกเขากับฮีโร่คลาส S นั้นระดับชั้นมันแตกต่างกันเหลือเกินความสามารถของพวกเขานั้นมันแตกต่างกับฮีโร่คลาส S แบบมหาศาลฮีโร่ทั้งสองคนนั้นรู้สึกน้อยใจมากแต่ก็ได้พูดห้ามปรามกันเอาไว้หยุดคร่ำครวญสักทีเถอะราวกับว่าทั้งสองคนรู้สึกท้อใจกับความสามารถของตัวเองน้อยใจและไม่ภาคภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ไม่นานหลังจากนั้นก็มีเสียงของคนคนหนึ่งดังขึ้นมาตรวัดพลังมันไม่สำคัญหรอกนะขอให้เราทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดด้วยมือของเราเองและเขาก็ยกมือขึ้นและหลังจากนั้นเหล่าฮีโร่ก็อึ้งรวมไปถึงคิงด้วยกระบองเหล็กด้วยอึ้งกับชายคนนี้ที่ชูมือขึ้น กระบองเหล็กได้ทักกลับคืนไปเซกินกันและเซกินกันก็มองไปที่คิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเซกินกันมองเห็นว่าคิงพาตัวประกันหรือเด็กมาอย่างปลอดภัยก็ได้พูดขึ้นมาว่างานที่น่ามหัศจรรย์ในการช่วยเหลือต้องยกให้คุณคิงคิงก็อ้ำอึ้ง ดีคิงได้คิดในใจเล็กน้อยมือของเขาเซกินกันได้พูดกับคิงและกระบองเหล็กว่าทั้งสองคนนั้นยังไม่เคยเห็นมนุษย์ประหลาดที่อยู่ในแนวรบส่วนใหญ่แล้วพวกเรานั้นไม่ได้รับการยืนยันว่าจัดการกับมนุษย์ประหลาดไปเท่าไหร่แล้วดังนั้นการคุกคามเหล่านี้ยังคงมีอยู่และก็ยังบอกฮีโร่คลาส S ทั้งสองคนว่าให้ติดตามการต่อสู้และคอยสนับสนุนอย่างลับๆตรงนี้เข้าทางคิงครับการสนับสนุนแบบลับๆและหลังจากนั้นเซกินกันก็หันไปคุยกับฮีโร่ที่ติดหนี้บุญคุณกับกระบองเหล็กว่าพวกเขาจะแทนที่อยู่ที่นี่และปกป้องเด็กที่เพิ่งได้รับการช่วยเหลือเซกินกันยังถามต่อไปว่ารู้สึกไม่มั่นใจเหรอในระหว่างนี้เซกินกันก็ชูมือขึ้นส่วนทางด้านฮีโร่ก็ตอบไปว่า ไม่ก็แค่นี้เองเซกินกันเห็นความไม่มั่นใจของฮีโร่เลยมีคำคมพูดออกมาก้อนหินก็คือก้อนหินส่วนเพชรยังไงมันก็เป็นเพชรแต่ทั้งสองอย่างนั้นสามารถมีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยม ถ้าหากอยู่ในสถานะที่เหมาะสมทำมันให้แน่ใจว่าทุกอย่างอยู่ในสถานะที่เหมาะสมนั่นคืองานของฉันคุณล่ะจะทำมันไหม ครับผมจะทำมันครับผมครับส่วนทางด้านกระบองเหล็กก็จ้องมองไปที่เซกินกันถึงกับอึ้งโว้โกหกฉันหรือเปล่าเนี่ยผู้บริหารของสมาคมฮีโร่จะสูญเสียคนที่คอยช่วยเหลือทั้งหมดเลยนะเริ่มรู้สึกชอบคุณขึ้นมาแล้วสิและกระบองเหล็กก็จ้องมองไปที่เซกินกันพร้อมกับพูดตอบกลับไปว่า รู้แน่ บอสทั้งสองคนจ้องมองกัน ไม่ใช่อย่างที่ผมคิดอย่างแน่นอนครับส่วนทางด้านของคิงก็ยืนนิ่งตามลำพังเขาคิดในใจ สถานการณ์ที่เหมาะสมทำสิ่งที่ถูกต้องงั้นเหรอและคิงก็คิดย้อนกลับไปในเหตุการณ์ที่ต่อสู้กับตะขาบอาวุโส คิงได้คิดว่าเขาทำอะไรได้บ้างแต่ในครั้งนั้นเหตุการณ์ที่ต่อสู้กับตะขาบอาวุโสคิงสามารถยั่วยุให้ตะขาบอาวุโสเข้ามาโจมตีเขายั่วยุทำให้ตะขาบอาวุโสพุ่งมาโจมตีที่คิงแน่นอนครับคนที่สามารถจัดการได้คือไซตามะหากเขาจะต้องทำสิ่งใด เขาก็จะต้องทำมันให้ได้เมื่อคิงคิดเสร็จคิงก็ได้พูดกับทุกคนว่าเข้าใจแล้วฉันจะทำสิ่งที่ดีที่สุดของฉัน ฉันมันเหมือนหินกระบองเหล็กได้ยินดังนั้นก็ได้พูดกลับไปว่าถ่อมตัวเป็นปกติเลยนะคิง ฉันไว้ใจนายคิงก็ได้ขำออกมาฮ่อฮ่อฮ่อแล้วก็มีข้อความอธิบายไปว่าดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวคิงหัวเราะเบาๆและในช่วงเวลานั้นทาเลโอก็เดินเข้ามาหาคิงตัวของเขาสั่นคลอนเล็กน้อยคิงซังโอ้ ได้โปรดครับคุณช่วยคุณลุงที่เคยช่วยผมเอาไว้เป็นคนแรกได้ไหมครับเขายังติดอยู่ในซากปรักหักพังนั่นอ๋องั้นเหรอ แย่จังนะแต่ลุงที่ว่าเนี่ยที่เธอกำลังพูดถึงอะไรเนี่ยเขาเป็นนายก หรือว่าเป็นฮีโร่ทาเลโอไม่ได้ตอบคิงแต่ทาเลโอนั้นนึกถึงภาพที่กาโร่กำลังพูดอยู่เพราะฉันคือ มนุษย์ประหลาดยังไงล่ะหลังจากนั้นทาเลโอเริ่มจะงอแงและร้องไห้ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้แต่หากคุณเจอเขาได้โปรด อย่าซ้ำเติมเขานะครับอ๋อแน่นอนฉันจะช่วยเขาไม่ว่าวิธีใดก็วิธีหนึ่ง และภาพก็ตัดมาที่หน้าของคิงที่กำลังยืนอึ้งกับกระบองเหล็กกระบองเหล็กดึงยางในของรถที่มันเสียอยู่ หนึ่ง สองและหลังจากนั้นกระบองเหล็กก็เอายางไหนมารัดกับเสาสองเสา คิงได้ถามไปว่านายกำลังจะทำอะไรอ่ะอ๋อ slingshot ไม่มีเหตุผลที่จะสามารถวิ่งต่อไปได้บนพื้นที่ที่เต็มไปด้วยรอยแตกแยกและอาพาร์ตเมนต์ที่ล่มสลายดังนั้นเราจะต้องใช้เวลาอันสั้นไปยังสถานที่ที่เราจะต้องไปเส้นทางที่สั้นที่สุดเมื่อพูดจบกระบองเหล็กก็ถีบไปที่รถเครนเป็นรถบรรทุกตู้หล่นลงไปยังเหวและสลิงที่ติดอยู่กับรถมันมัดอยู่กับยางที่กระบองเหล็กมัดไว้และยางนี้มันก็ตึงรั้งกับรถบรรทุกที่เป็นรถเครนคิงเห็นทีท่าไม่ดีกำลังจะย่องหนีแต่กระบองเหล็กก็ใช้ผลยางยืดดึงคิงกลับไป เราจะไปต่อและภาพที่เราเห็นณตอนนี้กระบองเหล็กไปลังอยู่ที่ยางส่วนทางด้านของคิงขี่อยู่ที่คอของกระบองเหล็กเซกินกันอาสาที่จะตัดลวดสลิงเซกินกันได้พูดขึ้นระวังเตรียมตัวส่วนกระบองเหล็กก็ได้พูดขึ้นมาว่าเอ้ยเอ้ยคุณคิงคิงคุณอะรัดผมแน่นเกินไปแล้วนะคิงซังส่วนทางด้านของฮีโร่และเด็กๆก็เฝ้ามองเหตุการณ์ในครั้งนี้กำลังจะเห็นฮีโร่คลาส S ทั้งสองคนพุ่งทะยานไปยังสนามรบทุกคนพูดพร้อมกันว่า คิง กระบองเหล็ก โชคดีครับและภาพที่เรากำลังเห็นนั่นคือคิงกำลังยกนิ้วและแสยยิ้มให้กับทุกคนส่วนกระบองเหล็กก็ยกนิ้วเช่นเดียวกันพร้อมกับมีสีหน้าอันมุ่งมั่นในช่วงเวลานั้นเซกินกันก็ใช้เลเซอร์ของตัวเองตัดไปที่สลิง คิงและกระบองเหล็กพุ่งทะยานไปบนท้องฟ้าอย่างรุนแรงเด็กๆปลื้มใจที่เห็นฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกพุ่งทะยานไปบนท้องฟ้าในช่วงเวลาที่พุ่งทะยานไปบนท้องฟ้ามันสูงและน่ากลัวเป็นอันมากคิงร้องตะโกนเสียงดังกระบองเหล็กใช้มือของตัวเองปิดไปที่ปากของคิงแล้วก็บอกว่าจุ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 ไม่ให้คิงนั้นเสียงดังพวกเขาก็พุ่งทะยานไปชนกับบางอย่างนั่นก็คือตะข่ายของกรงนกขนาดใหญ่และมันทำให้พวกเขานั้นลงอย่างนิ่มนวลเมื่อกระบองเหล็กและคิงหล่นจนถึงพื้นกระบองเหล็กก็ลุกขึ้นทันทีพร้อมกับบอกคิงว่าเอาละไปกันเถอะส่วนคิงก็คิดในใจ
ตายแน่ ฉันตายแน่ๆ
และแล้วเรื่องราวก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรจะสนุกสนานมากน้อยแค่ไหนอย่าลืมรอติดตามกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับหรือถ้าหากใครมีคำถามอะไรก็ถามเอาไว้ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าหากตัวผมไม่ได้ตอบก็จะมีเพื่อนๆที่เป็นผู้รู้ตอบให้ครับ ผมรู้สึกว่าในช่องนี้กลายเป็นช่องของวันพันแมนที่พวกเราเอาไว้พูดคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับวันพันแมนด้วยผมชอบมากๆเลยครับ คลิปนี้มันยาวเอามากๆเอาเป็นว่าพวกเราล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วก็ดึกเอามากๆเลยด้วยครับถ้าหากใครมาเป็นคนแรกๆรู้เลยว่าผมลงดึกมากๆเลยครับเพราะว่าในตอนนี้เพิ่งมาแล้วผมก็เพิ่งแปลเสร็จหลังจากนั้นผมก็ทำคลิปนั่งทำคลิปนานมากครับเอาเป็นว่าตอนที่ผมลงก็คือตอนที่ผมทำเสร็จนั่นแหละครับล่ำลากันเลยครับในคืนนี้แล้วพบกันใหม่กับที่ AR Sport รักทุกคนรักมากๆครับ